อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่า เรื่องการเงินนะครับที่คล้ายๆว่าเราไม่ได้สอนไม่ได้บอกกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ก็คือหนี้สินครัวเรือนเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากก็ จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยประมาณสักสิบแปดล้านล้านนะ หนี้ครัวเรือนเนี่ยที่เป็นหนี้กันเองนะรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นหนี้ประมาณสักไม่เกินสิบล้านล้านประมาณแปดล้านล้านเก้าล้านล้านนะครับ แต่หนี้ของประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบเก้าล้านล้านเลยนะเออ แล้วก็มีแววที่จะเป็นหนี้เสียประมาณสัก สี่ห้า แสนล้าน นะครับเยอะมากนะเยอะมาก <coughs> คือพอคนเราเป็นหนี้เนี่ย มันก็ลำบากชีวิตอะเนาะนะครับจะทำอะไรก็ลำบากไปหมดนะครับซึ่ง <coughs> ผมเองเนี่ยเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งนะมีเงินเดือนประมาณสักแสนสองนะ แต่เขาบอกเขาเป็นหนี้บัตรเครดิตห้าแสนบาทนะครับเป็นหนี้บัตรเครดิตห้าแสนบาทนะผมก็ตกใจมากว่าเฮ้ยคุณมีเงินเดือนตั้งแสนสองผมไม่เคยมีเงินเดือนหลักแสนในชีวิตนี้ไม่เคยนะครับตอนลาออกจากงานมาก็เงินเดือนแค่ สี่หมื่นห้าพัน นะ ผมยังไม่มีหนี้บัตรเครดิตเลยนะครับ แม้แต่บาทเดียวทีนี้เขาก็มาปรึกษาผมว่าเขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะผมก็บอกว่าโอเคถ้างั้นคุณไปเคลียร์หนี้บัตรเครดิตเรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเป็นหนี้เนี่ยการการที่เราทำอะไรมันก็ลำบากเนาะเขาก็ไปเคลียร์มานะเพราะว่าเขาเงินเดือนเยอะ <coughs> แฟนเขาก็เงินเดือนประมาณ เก้าหมื่น แสนหนึ่งนะครับ มันก็เคลียร์กันง่ายเนาะแล้วเขาก็มาเริ่มต้นลงทุนนะครับ ลงทุนไปได้สักประมาณอ่าสองปีสามปีนะครับเพลินเพลินมันเป็นช่วงวัฏจักรขาขึ้นของหุ้นเดินเรือนะตอนช่วงนั้นนะนะ ก็ จากเงินประมาณสักล้านสองขึ้นมาประมาณเก้าล้านบาทนะครับ ลงทุนจากล้านสองขึ้นมาเก้าล้านบาทแล้วก็หนี้บัตรเครดิตก็ไม่มีนะแต่มีหนี้บ้านอยู่บ้านนี้เป็นเรื่องที่ อ่าผมมองว่าจำเป็นนะครับแต่ว่าเราอย่าอย่าอย่าซื้อเกินตัว แล้วก็มีหนี้รถยนต์อยู่นะครับ <coughs> แต่แบบเป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมนะคือผมไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับผมก็คุยให้เขาฟังว่าเนี่ยมีเพื่อนผมนะมีหนี้บัตรเครดิตห้าแสนเงินเดือนตั้งแสนสอง เขาเขาบอกว่าโอ้ยเพื่อนเขาอะนะ ผมไม่รู้จริงเท็จประการใดนะหรือเขาพูดพูดข่มผมผมก็ไม่ทราบนะเขาบอก อ่าเพื่อนของเขาเนี่ยมีเงินเดือนแสนห้านะครับ <coughs> โอ้เป็นเงินเดือนที่ผมจินตนาการไม่ถึงจริงนะ แสนห้า แต่ว่ามีหนี้บัตรเครดิตหลักล้านครับ หลักล้านนะหลายล้านด้วย ผมตกใจมากเลยแทบตกเก้าอี้เลยนะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะคนมีเงินเดือนแสนห้ามีหนี้บัตรเครดิตเป็นล้าน เป็นล้านนะครับ เพื่อนๆใครมีประสบการณ์มีคนรู้จัก ที่เป็นแบบเนี้ย ก็ส่ง มา confirm ว่ามันมีอยู่จริงไหม <laughs> ได้นะที่ใต้คลิป นะครับผมว่า คนไทยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ยกยกเซตนะพอพอเราเป็นหนี้มากขึ้นเนี่ยเราก็บอกว่าสังคมมันอยู่ยากนะครับ ผมว่ามันมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องรับผิดชอบไปเต็มๆนั่นแหละ นะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินการใช้เงินของเราเนี่ยเอ๊ะมันมีปัญหาไหม นะผมมักจะถอยมาทบทวนตัวเองดูตัวเองหลายๆครั้งนะ นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ถอยมาดูตัวเองเราจะไม่เห็นหรอกพฤติกรรมเราเป็นยังไงนะพฤติกรรมเราจะเป็นยังไงการใช้จ่ายเราเหมือนอย่างเพื่อนผมช่วงเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะต้องไปลอนดอนเป็นเรื่องจำเป็นมาก ค่าใช้จ่ายไปกับแฟนเขาสองคนคนละแสนเป็นสองแสนบาทบอกเออมีเรื่องจำเป็นเลยบอกเขาบอกเขาไปวิ่ง ไปวิ่งมาราธอน ต้องไปถึงลอนดอนเลยเนาะเออ เนาะผมก็แปลกใจนะว่าเออเอ๊ะทำไมต้องต้องเป็นถึงขนาดนั้นนะหรือว่าคือผมอ่ะผมบอกตามตรงว่าผมอ่ะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ เลย millionaire นะครับ ซื้อบ้านซื้อรถเป็นเงินสดเนี่ยผมยังไม่เคยพาภรรยาไปเที่ยวต่างประเทศเลยครับ นี่ผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะผมเที่ยวอยู่แค่ในประเทศแต่ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผมเริ่มที่จะพาภรรยาไปเที่ยวต่างประเทศก็คือไปเที่ยวใกล้ๆญี่ปุ่นอะไรเงี้ย กับลูกนะครับเพราะมีลูกก็เลยจำเป็น นะ เนี่ยผมก็แปลกใจว่าเออเฮ้ย คือคือเราอ่ะมีเงินไม่มีหนี้หนี้เป็นศูนย์มีเงินในระดับที่เรียกว่า เกิน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะนะครับเรายังไม่คิดว่าเราจะต้องไปเที่ยว แพงๆหรูๆเลย นะครับผมไม่เคยคิดเลยแต่ว่าโอเคมันจำเป็นเพราะว่าลูกลูกสาวเริ่มโตนะ หรือแม้แต่เพื่อนผมเนี่ยทำธุรกิจทำอะไรเงี้ย ซื้อบ้านแบบโอ้โหหลังนึงแพงมากอ่ะเป็นยี่สิบล้านอย่างเงี้ย กู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมก็แบบ คือบางทีอ่ะการที่เราใช้เงินเนี่ยโอเคเรามีเงินมากเรามีกำลังจับจ่ายเรามีกระแสเงินสด นะครับแต่เราต้องไม่ประมาทนะ ผมใช้คำว่าเราต้องไม่ประมาทนะครับเราต้องรู้จักพอเพียงนะครับความพอเพียงแปลว่าอะไรความพอเพียงแปลว่าตอนผมไม่มีเงินเนี่ยผมพอเพียงทำให้ผมประหยัดได้ไง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเออผมต้องประหยัดผมก็อยู่อย่างพอเพียงแล้วผมเก็บเงินเป็นทุนพอผมลงทุนผมมีเงิน เยอะมากขึ้นนะครับ ผมก็พอเพียงคือผมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่าผมก็ใช้นะก็ซื้อบ้านก็ทำบ้านใช้เงินเยอะอยู่ ซื้อรถ นะครับแล้วกำลังจะไปเที่ยวแต่ผมก็ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อ ฉะนั้นตอนที่ทั้งตอนที่ผมไม่มีเงินเนี่ยผมพอเพียงผมก็จะมีเงิน เป็นฐานทุนเอามาสร้างชีวิต นะครับแต่พอผมมีเงินแล้วผมก็พอเพียง ผมก็จะไม่โลภไม่ฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยโอกาสที่ เราจะมีปัญหาทางการเงินมันก็น้อยใช่ไหมครับเนี่ยคือความหมายคำว่าพอเพียง นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เติบโตนะเราก็เติบโตได้ นะครับผมว่าคนเราอ่ะ ทุกวันนี้ใช้วิธีที่ผิดก็คือเอาเงินอนาคตมาใช้ นะครับเอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วพอเราแก่หรือว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นเราเริ่มมาคิดค่อยมาคิดแต่ตอนนั้นนะเรามีหนี้เยอะละ จริงหรือไม่จริงนะคนทำงานสมัยเนี้ยเกษียณแล้วยังเป็นหนี้ จริงหรือไม่จริงนะครับ เกษียณแล้วยังเป็นหนี้นะครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วนะเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้นะครับเริ่มต้นกันใหม่เนาะโอเคเนาะก็เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยคือถ้าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินของตัวเองได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องอดอดอยากๆนะเอออย่าเข้าใจผิดนะความพอเพียงช่วยเราได้นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับของดีนะท่านสอนมาดีมากนะครับเราอย่าดูหมิ่นท่านนะครับอย่าสบประมาทท่านนะ ของดีท่านสอนมาดีมากความพอเพียงเนี่ยนะมันช่วยให้ผมเนี่ยรวยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าท่านเนี่ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้นะอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่านะ แล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนนะแล้วลองมาดูกันเนาะอันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นขั้นต้นนะครับถ้าชื่นชอบก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับหรือว่าชอบก็จัดประหยัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ว่าวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละท่านเป็นยังไงนะแต่ว่าผมเชื่อว่า ถ้าเราพอเพียงเรารู้จักพอเนี่ยชีวิตเราก็หาความสุขได้ไม่ยากนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ